สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันหยุดนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าเต็มตะกร้าแล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาซักผ้าด้วยกันนะคะ เอ่อ เครื่องซักผ้าที่บ้านใช้ยี่ห้อ แอล จี ค่ะ Smart Inverter สิบสี่ กิโลกรัมนะคะ รุ่น Diamond Glass ก็คือฝาข้างบนเนี่ยนะคะ จะเป็นกระจกมองเห็น เครื่องในได้นะ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะ อันนี้แล้วแต่ ว่าที่บ้านของแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะซักผ้า ถ้ายังไม่ได้ทำความสะอาดของ ตรง ตรงที่เป็นตัวกรองฝุ่นนะคะ ของการซักผ้าครั้งที่แล้วก็ต้องเอามาทำความสะอาดด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครซักเสร็จแล้วจะทำความสะอาดเพื่อเตรียมตัว ซักครั้งต่อไปก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวเองนี่ขี้เกียจเนาะ ซักเสร็จแล้วก็ปล่อยเครื่องซักผ้าไว้ให้แห้งเลย แล้วจะซักครั้งต่อไปค่อยมาทำความสะอาด โอเค เราก็แกะที่กรองฝุ่นออกมาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอันนี้ด้วยแปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วเนาะ เพื่อเอาฝุ่นตัวนี้ออกนะคะ โอเค ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการก็คือเอาแปรงสีฟันนะคะที่ เรามีนะคะ หรือแปรงที่เรามีที่บ้านเนี่ย ก็เปิดก๊อกน้ำแล้วก็ล้างนะคะ เราทำคลิปอย่างละเอียดไว้ให้ดู อ่ะ อันนี้เราข้ามตอนล้างให้ดูนะคะ พอล้างเสร็จเราก็เอามาใส่ในเครื่อง ให้มันดังแกรกนะคะ โอเค หลังจากนั้นเอาผ้าใส่ค่ะ โอเค ใส่ผ้าเต็มแล้วนะคะ จะสังเกตว่าขึ้นมาถึงระดับสูงสุดเนาะ ผ้าเยอะจริงๆ ตัวนี้สำคัญนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงค่ะ ก็เอาไว้เป็น เป็น อ่า สำหรับเป็นถุงซัก สำหรับ อ่า ชุดชั้นในนะคะ หรือว่าเสื้อลูกไม้ที่มันแบบขาดง่ายนะคะ ตัวนี้ซื้อมาจากโมชิโมชินะคะ หรือว่าตามร้าน ทั่วๆไปก็ได้เป็นถุงซักนะคะ ตัวนี้อย่าลืมนะคุณผู้หญิงนะนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผงซักฟอก ที่บ้านจะใช้แวนิชทุกครั้งนะคะ เป็นแวนิชสำหรับผ้าสีนะคะ ก็เขาบอกให้ใส่ เอ่อ ไอช้อนหนึ่งแหละ แต่ว่าใส่ไม่ครบเนาะ อันนี้แชร์เทคนิคส่วนตัว ชอบทำเป็นภูเขาไว้แบบนี้ค่ะ อ่า โรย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  ตัวนี้เคยลองซักแบบ ไม่ใช้แวนิชแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผ้ามัน ไม่ค่อยสดใสค่ะ แวนิชช่วยให้ผ้า สดใสขึ้นจริงๆนะคะ ซักแล้วก็สะอาดผ้ามัน ใหม่ขึ้น ใสขึ้น สีดีขึ้นนะคะ ผ้าตัวไหนที่แบบหมองๆ แวนิชช่วยได้นะ โอเค หลังจากนั้นก็ที่บ้านจะชอบใช้ น้ำยาซักผ้า นะคะ เนาะ เห็นไหมคะ ไอ้ตัวที่เราทำเป็นภูเขาไว้แบบนี้มันก็จะกั้นไว้ กั้นไว้ไม่ให้น้ำยาซักผ้ามันหกไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ในช่องนี้นะ ที่สำคัญอย่าใส่เกิน อย่าใส่ล้นออกมานะคะ ปิดเข้าไป ปิดฝานะคะ มาที่ปุ่ม power ค่ะ แล้วก็กดปุ่ม start เลย ถ้าเกิดว่าอยากให้เครื่องซักผ้ามันคำนวณให้นะคะ เอ่อ เครื่องซักผ้ามันจะคำนวณน้ำให้พอดีกับตัวผ้าแหละ แต่ว่าโดยส่วนตัวตัวเองแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เอ่อ มันเป็นเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะ แต่ว่าชอบตั้งโปรแกรมเอง ตัวเองจะตั้งโปรแกรมส่วนใหญ่จะตั้งโปรแกรมไปที่ระดับน้ำเลขห้า อยากให้น้ำมันเยอะหน่อย <laughs> แล้วก็จะตั้งล้างไว้ที่หนึ่งครั้งนะคะ โอเค ก็แล้วก็กดสตาร์ท ประมาณนี้ค่ะ ซักเสร็จมันก็จะส่งสัญญาณเตือนเรา เราก็เอาผ้าไปตากได้ โอเค ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดและวันซักผ้าของทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ